สวัสดีครับแฟนหวยไทยนะครับ งวดวันที่ 16 นี้นะครับ <coughs> เรามา <coughs> ดูไปด้วยกันนะครับ จากสูตรนะครับ จากสูตรนะ ตัวเลขที่กลางมาทั้งหมดนี้นะครับ สูตร 1 และสูตร 2 นะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ สูตร 2 นะครับ 83 แล้วก็ 32 นะ ส่วนงวดนี้สูตร 1 ก็หามไป 2-3 งวดแล้วนะ ก็ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมา เขาจะข้ามมาสูตร 1 หรือเปล่านะ หรือว่ายังคงอยู่สูตร 2 อยู่นะครับ ของเราก็มีแค่ 2 สูตรนี้นะสำหรับหวยไทยนะครับ ส่วนที่วงกลมนี้ก็คือชนระหว่างสูตร 1 และก็สูตร 2 นะครับ 08 07 นะครับ สูตร 1 ได้ 3 ตัวเป็น 519 แล้วก็ 60 นะ สูตร 2 ก็เด่นที่นี่ครับ 108 นะครับ มี 1018 แล้วก็ 08 นะครับ ที่ชนหนักเด่นที่สุดนะครับ เด่นที่สุดนะครับ ส่วนสูตรตัด 2 ตัวล่างนะ สูตรตัด 2 ตัวล่าง อันนี้คือ 2 ตัวล่างนะครับ มี 1 6 4 9 7 2 0 5 3 8 นะครับ 5 ตัวนะครับ 5 คู่นี้นะฮะ 1 6 4 9 7 2 0 3 แล้วก็3 05 แล้วก็ 38 นะครับ อันนี้ 2 ตัวล่างนะ 2 ตัวล่างมาชนกับตรงนี้ครับ สูตรที่ 2 นะ 83 นะครับ อ๋อ แล้วก็ 50 ด้วยนะครับ มี 83 แล้วก็ 50 นะครับ นี่นะ นี่คือ 2 ตัวล่างนะ ที่ชนนะครับ 2 ตัวล่างที่ชน อ๋อมี 61 ด้วยนะครับ 61 เทียบกับสูตรนี้นะครับ สูตรที่ 1 นะ เพราะฉะนั้นสูตรตัดตัวล่างนี่คือจะชนสูตรที่ 1 ด้วย 61 แล้วก็ 50 05 นะครับ อันนี้คือพิกัดล่างนะ แล้วก็ติดมา 83 สูตรที่ 2 ด้วย 1 ตัวนะครับ เอาเป็นว่าถ้า เพื่อความ สบายใจนะครับ แล้วก็กันเหนียวไว้ก็น่าจะมีต้องมี 3 ตัวนี้นะครับ มี 61 50 แล้วก็ 83 นะครับ ส่วนตัวผม คิดว่างวดนี้น่าจะยังคงมี เลข 3 ติดอยู่นะ น่าจะยังคงมีเลข 3 ติดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเลข 3 ติดอยู่ก็จะมีแค่ตัวนี้ 83 ตัวเดียวนะครับ ตัวเดิมตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็พิกัดเป็นตัวล่างด้วยนะ พิกัดคือชี้ลงล่างด้วยนะครับ นะครับ ก็ต้องลองลุ้นดูนะงวดเนี่ยเอาเป็นว่าผมเดางวดนี้เป็น ที่83ล่างนะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับผลออก งวดที่ผ่านมานะครับ83ล่างนะ ส่วนตัวบนนะครับตัวบนคิดว่าน่าจะมีเลขนี้อยู่นะ910นะครับ แล้วก็10นะครับ2 910นะ <coughs> ส่วนตัวตัดก็เป็น10ก็ตัดได้3ตัวนะครับ91 90 10นะครับ91 90แล้วก็10นะฮะ อันนี้คือสูตรของเรานะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดตรงนี้มีอยู่1 2 3 4 5 15ตัวนะครับ15ตัวส่วนมากถ้าออกก็อยู่ในนี้นะลอง หาเทียบเคียงสูตรอื่นดูนะครับว่าท่านใดได้ตัวไหนมาลองเทียบกันดูนะครับ นะจะเข้าสูตรนี้นะงวดที่ผ่านมา2งวดที่ผ่านมาจะเข้าสูตรที่2นะครับ แต่สูตรหนึ่งผมว่า ก็ยังคงหวังว่าเขาจะมาสูตรที่1ด้วยนะครับเพราะสูตรที่1ก็ห่างมา2-3งวดละครับ ก็ต้องลองลุ้นดูนะครับวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ3ตัวก็อย่าทิ้งตัวนี้ด้วยนะครับ จุดนี้ก็ <coughs> ออกบ่อยเหมือนกันนะครับออกบ่อยนะ บ่อยนี่ไม่ใช่เดือน2เดือนนะครับอาจจะเป็นครึ่งปีหรือปีนะครับ เพราะว่า3ตัวค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ ขอตัวลาไปแล้วนะครับขอทุกคนทุกท่านโชคดี พบกันใหม่อีกทีงวดหน้านะครับสวัสดีครับผม